มากินข้าวต้มฟรีกันครับทุกคน ใช่แล้วครับฟังไม่ผิดข้าวต้มฟรี แต่กับข้าวไม่ฟรีนะครับกับร้านนี้เลย
กุ๊ยรสกรุง
ข้าวต้มกุ๊ยกลางกรุงย่านพระราม9 RCA เปิดถึงเช้า คือโคตรอลังการเลยครับ เป็นร้านข้าวต้มธรรมดาธรรมดาที่ไม่ธรรมดา เอ๊ะยังไงนะเนี่ย จัดมาชุดใหญ่ไฟกระพริบกับอาหารทะเลสดๆ เป็นวัตถุดิบที่ดีได้ขนาดนี้ เพราะว่าที่ร้านมีเรือประมงเป็นของตัวเอง แล้วร้านเป็นครัวเปิด ผัดกันไฟลุกแซ่บๆอย่างที่เห็นเลยครับ เมนูที่ไม่ควรพลาดกับร้านนี้คือปูไข่ผัดผงกะหรี่ซอสมันปู ที่ใช้ปูสดๆนึ่งกันเห็นๆไข่แบบจุกๆ หลังจากนั้นก็นำมาราดน้ำซอสผงกะหรี่มันปูที่ลงเตาไปร้อนๆออกมาหน้าตาดีสุดๆ รสชาติเข้มข้น ต้นตำรับผงกะหรี่ที่หอมมันปูอร่อยมาก อีกหนึ่งจานที่ไม่ควรพลาดกับร้านนี้ครับผ้ากุ้งคางกรอบแซ่บเด็ดจัดจ้านคางกุ้งทอดกรอบๆอร่อยมากครับฟินจนหยุดกินไม่ได้เลย สายแซ่บๆอย่างปูไข่ที่นี่ก็ไม่ควรพลาดครับเด็ดจริง พลาดไม่ได้เลยครับกับเมนูต่างๆอีกมากมายจานใหญ่ๆแบบจุกๆจัดเต็มมาแบบอย่างที่เห็นเลยครับ ราคาไม่แรงเลยครับ อย่างซาซิมิปลาไทยไดรชุดนี้แค่ 490 ราสดหวานฉ่ำอร่อยมาก ยังมีอีกมากมายเลยครับ กุ้งเผาตัวโตๆหอยเชลล์ย่างชีสหอยเชลล์อบวุ้นเส้น หมูสับต้มบ๊วย คือทานกับข้าวต้มได้อร่อยทุกเมนูเลยครับและตั้งแต่ผมกินข้าวต้มกุ๊ยมาเพิ่งเคยเจอที่นี่ร้านแรกเลยครับมีข้าวต้มฟักทองข้าวต้มเผือกข้าวต้มข้าวโพดเพียงถ้วยละ 99 สตางค์เท่านั้น ส่วนข้าวต้มเปล่าทานฟรีเติมได้ไม่อั้นเลยครับเหมาะสำหรับสาย hang out สายปาร์ตี้ที่เลิกจากการไปเที่ยวแล้วมาต่อที่ร้านข้าวต้มกุ๊ยรสกรุงได้เลยครับพิกัดร้านตลาด9 Yards พระราม9ร้านเปิดตั้งแต่5โมงเย็นถึงตี 5ทุกวันเลยครับที่จอดรถสะดวกมากอิ่มและไว้พบกันใหม่
See you next day on Boy Next Day Channel.